คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่ เพื่อนคุณเปิดตู้เย็นในเวลากลางคืน ทั้งๆที่ในตู้เย็นมันไม่มีอะไรเพื่อนคุณก็เปิดนะครับ ไปดูนะว่าเขาทำอะไรครับไป
ใครนะ ไหนดูด้วย ไหน คืออะไรวะ
วิดีโอไง
อย่าบอกนะ ว่า บอกว่าร้องเพลงไม่ทำมันติดนะ
ดูเหมือนว่าเพื่อนคุณอยากจะคึกหรือว่า คลิปนี้บอกเลยว่าเกินยอดเกินสามหมื่นล้านวิวแน่ ถามจริง จะหยุดจะหยุดได้
มันพุธโรงเรียนมันหยุด
ใช่นะ
ฮะ
มันพุธหยุดเหรอ
อืม
คุณดูนะครับเขาก็นั่ง <laughs> เขาก็นั่งทำหน้าของเขาไม่รู้นะครับ <laughs> ไม่มีอะไรถ่ายมาต้องถ่ายมามาถ่ายคนนั่งนั่งทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ตายตาย เคชี ไปนะฮะไปเจอกันคลิปหน้าฮะไปละ